ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพี่ชาย.ร.ป.ภ.นะคะ แนวทางของพี่ชาย.ร.ป.ภ.นี่เป็นบนอย่างเดียวนะคะ บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างแล้วก็เป็นเลขสูตร3ตัวบนนะคะ บ่มีเลข2ตัวนะคะ เพิ่นจะให้3ตัวมาตลอดนะคะ รู้สึกว่า งวดที่951นั่น เลขเพิ่นกับเขานะคะ แต่ว่าเพิ่นตัดออกนะคะงวดที่ผ่านมานนทิยาก็เลยบอกว่าให้ส่งมาเต็มสูตรบ่ต้องตัดออกนะคะ เพิ่นก็ส่งให้เต็มสูตรนะคะงวดที่ผ่านมานี่งวดวันที่16พฤษภาคม2566เป็นแบบนี้นะคะ ให้มาเต็มสูตรนะคะ เพิ่น ถ้าเพิ่นให้9หลักร้อยในเลขจะเข้า3ตัวต้นนะคะ เพิ่นให้6หลักร้อยนะคะ0อยู่กลางนะคะ ตัวท้ายนี่ไล่ตั้งแต่0ยันฮอดเลข9นะคะ คือบ่ตัดเลยนะคะนนทิยาบอกให้ส่งชุดเต็มมาบ่ตัดนะคะ เพิ่นก็ อาจจะตัดออกเป็นบางตัวนะคะ ถ้ามาชุดเต็มนี่มันจะมา10คู่นะคะ งวดนี้เพิ่นก็เลยส่งให้ชุดเต็มเลยบ่ตัดย่านพลาดนะคะ งวดที่ผ่านมาเลขออก990นะคะ เพิ่นให้609นะคะ เข้าตัวกลับนะคะ เข้า2ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ สูตรของเพิ่นจะเป็นบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ ข้อมูลงวดที่ผ่านมานะคะ FC ทั้งช่องเฮาก็จะมีทั้งคนใหม่คนเก่านะคะ FC ใหม่ก็หลาย FC เก่าก็จะเข้าใจนะคะ ว่าแนวทางของพี่ชาย.ร.ป.ภ.นี่จะเป็นบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างแล้วก็เป็นเลขแค่เป็นเลข3ตัวอย่างเดียวบ่มี2ตัวนะคะ ถ้า FC มักก็ค่อยตัดเอาเองนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วให้เต็มสูตรคือนนทิยาบ่ให้ตัดนะคะ เพราะว่าเลขเพิ่นมันบ่หลายโตบางท่านบางคนบ่เข้าใจอาจจะว่าเป็นเลขหลายโตนะคะ ความเป็นจริงเลขมัน ถ้าบ่ตัดเลยเต็มสูตรนี่จะมี10ชุด ถ้าเฮาซื้อเลข3ตัวนี่จะบ่ได้ลงทุนหลายนะคะ ซื้อตัวละ5บาทคูณ5บาทนี่ก็ได้นะคะถ้ามันถูก3ตัวตรงมันจะได้หลายนะคะก็บ่อยากแนะนำนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นซื้อการพนันนะคะ แต่ว่าให้คิดเอาเองนะคะ เพิ่นก็ให้มาแล้วเป็นเลข3ตัวอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างเป็นเลขบนนะคะ แล้วนนทิยาก็จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าเพิ่นให้แต่ตัวเลขมาเพิ่นบ่ ให้สัมภาษณ์นะคะ ตัวเลขบ่หวงบ่แพงนะคะ FC ก็เรียกร้องให้นนทิยาตามให้ก็ตามให้แต่ว่ามันจำเป็นว่าต้องเว้าให้ได้8นาทีขึ้นไปนะคะ ตามกฎ YouTube แล้วนะคะ YouTube เพิ่นจะให้เว้า8นาทีถึง10นาทีถึงจะสร้างรายได้ตรงนั้นนะคะ ถ้าเกิดนนทิยาเว้าได้แค่5นาทีนี่นานๆที่จะมีคลิปสั้นคลิปเลี้ยวนะคะ มันก็บ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้อีหยังนะคะนนทิยาก็บ่อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดคลิปเต็มนะคะ ก็จะเว้าเป็นพักๆแล้วก็โซ่ตัวเลขเป็นพักๆนะคะ แนวทางของพี่ชายรปภ.งวดวันที่1ธันวาคม2566นะคะ เพิ่นให้เลขบนอย่างเดียวมีแต่3ตัวล้วนๆให้มาชุดเต็มคือหลักร้อยคือ4นะคะ เวลาซื้อนี่เราสามารถไปกลับซื้อ หมุน6กลับได้นะคะสำหรับผู้ใดทุนหลายนะคะ แล้วก็ทุนหน่อยก็บ่ต้องหมุนก็ได้นะคะอาจจะซื้อ ตรง กับโต๊ดนะคะ เพิ่นให้410นะคะ ตัวที่1นะคะ412 413 415 416นะคะ417 418 419 411 404นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาว่าตัวใดอยู่ในนี้ตรงใจบ่นะคะ ตรงตัวที่จะคิดไว้บ่มีบ่นะคะ เป็นเลขบนนะคะนนทิยาว่าอยู่ในนี่มันก็มีอยู่เด้อค่ะ ถ้าเลขติด0นะคะมันจะมีแค่2อันคือ04กับ10นะคะ ถ้าติด1นี่มีหลายคู่จักน้อยมี8คู่นะคะ ติด1กับ8ถึง9นะคะมันก็มี10นะคะ พิจารณานะคะเพิ่นจะให้ จะหมุน6กลับก็ได้นะคะสำหรับผู้ใดทุนหลายถ้าบ่ทุนหลายก็ ตรงๆเลยแล้วก็โตดน้ำนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดที่ออก91นะเพิ่นก็มันเป็น งวดที่ออก951นะเพิ่นตัดออกนะคะตัดตัวที่ออกก็เลยบ่ถูกนะคะงวดนี้นนทิยาว่าบ่ให้ตัดนะคะ ให้ส่งเต็มๆมาเลย เพิ่นก็ส่งเต็มๆมาให้คือบ่ตัดนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ อาจจะให้เปรียบเทียบข้อมูลงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเลข6เป็นเลข9เลขออก990นะคะเพิ่นให้909นี่จะเข้าโต๊ดนะคะแต่ว่าเพิ่นให้609นะคะขอผิดพลาดนะคะแล้วงวดนี้เป็นแบบนี้นะคะ เปรียบเทียบกันนะคะ งวดวันที่16ธันวา16พฤศจิกายน2566เป็นแบบนี้นะคะ แล้วงวดนี้เป็นแบบนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะ นะคะ ส่วนมากแนวทางของพี่ชายรปภ.นี่จะมีคลิปเดียวโค้งเดียวจบนะคะจะบ่มีหลายคลิปนะคะแล้วเพิ่นก็ให้ข้างเดียว เป็นเลข3ตัวบนอย่างเดียวนะคะบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างแล้วก็ เลข2ตัวเพิ่นจะบ่ตัดให้แล้วที่สำคัญเพิ่นก็บ่เน้นให้นะคะเพิ่น ให้มาแบบนี้นะคะนนทิยาก็อธิบายแบบนี้บ่ได้เน้นให้แล้วเพิ่นก็บ่ให้สัมภาษณ์นะคะ เพิ่นให้เอาแต่ตัวเลขมานั่งบรรยายเอาเองนะคะจำเป็นอย่างยิ่งนนทิยาก็ต้องเว้า อย่างอื่นไปนำเพื่อจะได้ให้ได้10 นาทีนะคะหลังจากลงคลิปนี้แล้วนะคะนนทิยาก็จะไปตามแม่น้องรัตดานะคะว่าแนวทางของแม่น้องรัตดาเลขเจ้านายเพิ่นมาหรือยังหรือเพิ่นจะให้เมื่อใดนะคะ ตามข้อมูลนะคะเราต้องไปติดตามเรื่อยๆนะคะ FC ก็อยากให้ตามให้นะคะเราจะพยายามตามทุกอาจารย์ทุกคลิปนะคะถ้าบ่มีข้อผิดพลาดอันใดนะคะสำหรับผู้ใดรอเลขพ่อเกตนะคะพ่อเกตมื้อนี้เป็นวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566นี่เป็นมื้อบุญนะคะ เพิ่นบ้านเพิ่นเป็นงานกฐินนะคะ บุญกฐินนะคะนนทิยาก็เพิ่งไปงานบุญกฐินมานะคะ ไปงานบุญเพิ่งมา ก็ต้องรอนะคะรอให้เพิ่นเสร็จภารกิจทั้งบ้านเพิ่นใจเย็นๆนนทิยาจะไปตามให้นะคะ แนวทางของพ่อเกตนี่งวดที่ผ่านมานี่ 4114มันออก 4114 นะคะ แต่ว่าเพิ่นให้มา 42 นะคะ 42 4224 เลขออก 1441 นะคะกับบ่เข้านะคะกับผิดตัวหนึงนะคะ แต่ว่า FC ก็อยากติดตามเพราะว่าเลขเพิ่นมันจะมีบ่หลายคู่นะคะก็ใจเย็นๆเด้อค่ะ ช่วงนี้เพิ่นเป็นบุญกฐินนะคะอยู่บ้านพ่อเกตนะคะ ในคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของพี่ชายรปภบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ เป็นเลข3ตัวบนนะคะตัวที่1 410 นะคะ 412 413 415 416 417 418 419 411 404 นะคะ ให้น้ำหนักเท่ากันบ่สามารถเน้นให้ว่าตัวใดนะคะ เลขทุกตัวมันก็เข้าได้รุดได้นะคะเฮาท้ายทำให้เป็นแนวทางนะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันว่างวดนี้แนวทางของเพิ่นจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นให้609เลขออก990นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของพี่ชายรปภงวดวันที่1 ธันวาคม 2566 นะคะ